โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องวิต้าหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาดูแมคโครเสี่ยอั๋นหน่อย ใครกำลังหาเป็น กูบีครับ ร้อยสี่สิบนะครับ ตัวนี้ Super xm ไม่อยู่ที่หนึ่งหมื่นชั่วโมงหนึ่งหมื่นนิดๆนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นสองพันมานี้เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะพาดูการทำงานนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้เถ้าแก่ลองให้ดูเลย ติดเครื่องแล้วนะครับ รถสวยครับคันนี้ เสียนเอามาใช้ได้ฤดูกาลเดียวเอง บอกว่างานมันก็อย่างที่เห็นครับ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ รถไม่ค่อยได้ทำงานเลยนะครับนี่จอดนะครับนี่ ช่วงนี้จอดครับ จอดยาวครับ เถ้าแก่ก็ยุ่งยุ่งงานอู่ด้วยอ่ะ ดูการทำงานเขา ใครหาอยู่ครับ เป็นแนวทางครับ ทางเลือก เนาะ โอ้สวิงเร็วจะนับ เออ เร็วมากเลยครับ เออเขากินเขา โอ้ดูทำครับ โอ้แรงจัดสัมผัสได้ อ๋อนอมือ โอ้ แรงไม่มีโหลดครับ เจียนก็เห็นว่า ขายตัดใจขายครับ ขายทั้งเสียดายว่างั้นเอ้ยศาลพระภูมิด้วยลูกพี่ เร็วครับ โอ้ ราคาเปิดอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับต่อรองได้นะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทต่อรองได้ คันนี้ เอาไปก็เติมน้ำมันใช้งานได้เลยครับ ล้อลงล้อนำเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ล้อนำเปลี่ยนใหม่ ภายใน วี ไอ พี ครับเครื่องเสียงจัดเต็ม ระบบไฟแสงสีเสียง <laughs> นี่ครับ นี่ครับ ช่วง นี่ครับ ลงลงช่วงล่างเต็มครับ นี่ครับ โอ้ ลองรถได้โหดมากเลยเท่าแก รถเขาใช้งานจริงครับคันนี้ เห็นเห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับ โอ้ พอแล้ว สงสารมัน <laughs> เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรครับเดี๋ยวจะพาดู รวมๆนะครับ โอ้ พอแล้วจอดเลย เออทำมันเบาๆหน่อยโอ้ เอาไปก็เติมน้ำมันใช้งานได้เลยครับ ไป นี่ครับ Super เอ็ม เปิดที่หนึ่งล้านเก้าแสนบาทครับ ต่อรองได้ เดี๋ยวพาดูนะครับช่วงล่างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ <laughs> เรานำเปลี่ยนใหม่นะครับ โซ่ไบเทคสวยครับ โซ่ยัง โซ่ยังใหม่ๆอยู่ครับ สปอเก็ต โซ่ยังกลมอยู่นะครับ ไบเทคยังหนาอยู่ มีหักหนึ่งใบครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างฝั่งนี้ก่อน เอาเฮ้ย ล่วงมาได้ไงวะหนึ่งตัว ผมก็ อ่ะใครดูเป็นก็ดูเอานะครับ รถคันนี้เขาก็ใช้งานเห็นเห็นอยู่นะ ด้านบนมีแต่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ระบบไฟโคมไฟภายใน ภายในสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ใหม่แท้ครับหนึ่งหมื่น สองพันนะครับ ภายในหุ้มหนังครับทำเครื่องเสียงจัดเต็มเฉพาะภายในนี้จะหมดเป็นแสนแล้วนะครับนี่ ขึ้นดูด้านบนหน่อย นี่ครับหุ้มหนังเรียบร้อยนะครับภายใน ไม้แท้นะครับ สวยๆเลย ลงก่อนแล้วกัน โอ้มีตู้เครื่องเสียงอยู่ตรงนี้ด้วย ปั๊มลมไฟฟ้าครับ ไว้สำหรับแต่ลม ด้านบนนะครับ ไม่รู้ดูตรงไหนครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องหน่อย ผมก็ไม่เก่งเรื่องไมโครครับ แต่บูมอัมสวยนะครับไม่มีปะไม่มีแตกไม่มีร้าว ฮึบปึ๊บ แห้งกริปนะครับแต่ โอ้ฝนจะมาแล้วพี่น้อง สำหรับด้านบนหัวเก๋งนะครับก็นี่ครับ เจ้าของบอกขายทั้งเสียดายครับเพราะว่า ถ้าเอาไว้มันก็ไม่ค่อยมีงานทำครับงานในอู่ก็เยอะก็เลย ว่าอยากขายเผื่อมีใครตามหาอยู่นะครับราคานี้สภาพนี้ สนุกสลักก็ตามอายุครับ ก็ใช้งานอยู่ แต่ก็ช่วงนี้มามันหน้าฝนครับ งานอยู่อู่เขาก็ ค่อนข้างจะวุ่นวายครับก็เลยจอดงานดิน งานก็ไม่ค่อยไม่ค่อย perfect เท่าไหร่นะครับช่วงนี้รถมันก็เยอะนะครับ อ่ะ ใครที่มองหาอยู่นะครับก็ สนใจโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาทต่อรองนะครับ อ่ะก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์หกสอง เก้าห้าเก้า เก้าหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ ศูนย์หกสอง เก้าห้าเก้า เก้าหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ จบการรีวิวแล้วเนาะ ใครสนใจก็ลองโทรมาสอบถามดูได้ครับราคาต่อรองกันได้ อ่ะเดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้นะครับต้อง ขอ จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับเนาะเออ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ